ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ก่อนอื่นขอเกริ่นนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราเป็นค่าครูให้เรานะคะ ถ้าเพื่อนพอมีเวลาอยากสนับสนุนเพจเราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ เราทำแรนดอมเช่นเคยเนาะ เราแรนดอมถ้าคุณเปิดเข้ามาเจอนะคะ เพิ่งเข้ามาก็สามารถดูได้นะคะ ดูได้ตลอดเลยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่เขียนคอมเมนต์ดีๆมาคุยกันเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ วันนี้เราขออนุญาตเปิด Energy ของคุณนะคะ Energy อาจจะไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถดูได้เนาะ หนึ่งถ้วยนะคะ ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิกนะคะ สี่ถ้วย ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก แปดถ้วย ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก โอ้โห ธาตุน้ำขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ ธาตุน้ำมาแรงนะคะเนี่ย แรนดอมนี้ เรามีหัวข้อว่าคุณจะพบรักแท้ที่โรแมนติกนะคะ เก้าถ้วย ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก โอ้ คุณคะ ตั้งแต่เปิดไพ่มานี่ไม่เคยเจอธาตุน้ำอะไรที่แบบขึ้นมาสี่ใบอ่ะคุณ สุดยอด สองดาบ ธาตุลม มิถุน ตุลกุมนะคะ เพราะธาตุน้ำนี่เป็นคนที่อ่อนไหวโรแมนติกอยู่แล้ว เซนซิทีฟ รักใครรักจริงนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดี สวยหล่อดูดีนะคะ มีเสน่ห์ เป็นคนที่โรแมนติกเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่าหวานๆน่ะ ชอบแต่งตัวที่รสนิยมชอบในสไตล์แบบหวานๆ น่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ แต่ก็เป็นคนที่บางครั้งก็พูดตรงนะ ถ้าบทจะพูดตรงก็พูดตรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เป็นคนขยันนะคะ ถ้าทำอะไรก็รักใครรักจริงนะ แต่ถ้าเจ็บปวดด้านความรักก็ค่อนข้างจะเซนซิทีฟ แล้วก็หายยากเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะคะ โอเค เราดูแล้วที่ลักษณะที่ผ่านมาด้านความรักของคุณเนี่ย คุณได้มีการเดินหันหลังให้ ให้กับคนรักหรือเปล่าคะ เนี่ย มีการจบหรือเปล่า หรือมีการทะเลาะกัน หรือเขา เขาหรือคุณมีต้องต้องมีการตัดสินใจในการเลือกอะในระหว่างคนสองคนอะนะ แต่เราดูแล้วอะนะ ยังเขายังมี passion ต่อคุณยังอยากไปต่อเห็นไหมมือเนี้ยถึงมีคทาไฟลุกก็ไม่ยอมปล่อยคทานะคะเนี่ยยังกำคทาไว้แน่นเลย เขาก็ยังมีความรัก เต็มเปี่ยม โอเคขอให้ไพ่ช่วยเล่าเรื่องนะคะระหว่างคุณ กับคนที่คุณดิวอยู่เนาะ หกดาบ เด็กถือดาบ เจ็ดคทา The Star The Wheel of Fortune นะคะ The Death เนี่ยค่ะที่เราดูมาดูนะแสดงว่า คุณน่ะ ได้มีการจบ กับความสัมพันธ์ นะกับคนรักเนี่ยมันมีเดทจบ มันเป็นวงล้อแห่งโชคชะตาน่ะจบนะคะ แต่เราถ้าใครเข้ามาเป็นลูกเพจเราอะติดตามเรามาก็จะรู้นะว่าเราจะพูดถึงคู่กรณีของคุณนะคะ เนี่ยเราดูแล้วว่าคนคนนี้นิสัยเหมือนเด็กเนาะชอบทำอะไรแบบเหมือนแบบไม่ค่อยจะจริงจังอะมันก็เลยทำให้คุณ เบื่อให้คุณ เหน็บหนาวนะในความรักครั้งนี้มันก็ทำให้คุณเบื่อแต่จริงๆแล้วน่ะเขาอยากไปต่อเนี่ย เขายังอยากนั่งอ่านหนังสือเห็นไหมเหมือนอ่านนิยายรัก คือ เขาอยากเหมือนเรือลำเนี้ย เอามีดดาบ แล้วมันก็จะจมลงใช่ไหม จมจมลงสู่ก้นมหาสมุทรน่ะคือเขาไม่ได้ว่าอยากจะทะเลาะหรือมีปัญหากับคุณนะ ตอนนี้เขาอยากจะจบเดทอันนี้จบแต่ แต่เห็นไหมเป็นหัวกะโหลกแต่ยื่นมือมาคือ จบแต่อยากไปต่ออยากขอขอ ขอร้องคุณน่ะ เพราะมันไพ่ข้างบนมันเป็นหนึ่งคทาที่ว่าไฟไหม้มือแต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยใช่ไหมคะเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ วงล้อแห่งโชคชะตาที่ทำให้คุณสองคนต้องมาเจอกันน่ะ เนาะ หมายถึงคนที่มีกรณีกันนะ เขาว่าคุณน่ะ ทำให้เขาเหมือนลุ่มหลง บางครั้งเขาคิดแต่นะว่าทำไมเขาไปจากคุณไม่ได้ เหมือนเหมือนเขาหลงหลงเสน่ห์ในตัวคุณน่ะ ไพ่อันนี้ก็เปรียบเทียบเหมือน The Magician ก็ได้นะ เขาว่าคุณน่ะ สวยหล่อเก่งดูดีมีเสน่ห์ฉลาดทันเขา นะคะ เนี่ยคนคนนี้เป็นคนธาตุดินก็ได้นะ เป็นคนค่อนข้างมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีด้วย แล้วก็มีฐานะที่มั่นคง แต่เขาก็เป็นคนสวยหล่อดูดีเห็นไหม เป็นคนที่ ทำความสัมพันธ์อะไรช้าน่ะ บางทีก็นิสัยเหมือนเด็ก นะ ก็นั่ง ถือเหรียญไว้ในมือ คือเขาติดนิสัยที่ว่าเขาเป็นคนมีฐานะไง เคยอยากได้อะไรก็ได้ดังใจไง เขาก็เลยคิดว่า เขาจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณแบบเบื่อ ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ แล้วยังไงต่อคะ แล้วเขา ยังไง The Devil เห็นไหมคุณ เขาหลง คนคนนี้บางครั้งนิสัยอาจจะไม่ค่อยดี เนี่ย ราชินีถือคทา เขาหลงในตัวคุณนะ ว่าคุณน่ะ สวยหล่อดูดีนะ มีเสน่ห์เก่งฉลาด เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ นะคะ ราชินีเหรียญ โอ้คุณ คุณสองคนเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะ ราชาเหรียญ ราชินีเหรียญนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วจะร่ำรวยเนาะ หมายถึงในคนที่มีกรณี มีประเด็นต่อกันว่างั้นเถอะนะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นคนโสดนะ ยังไม่มีคู่นะ คุณก็จะได้พบคู่นะคะ เป็นคู่ที่ว่ามีความ เหมาะสมกันเลยแหละ หน้าตาดีทั้งคู่ แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วทำให้มีฐานะ ดีด้วยกันทั้งดีอะ ส่งเสริมกันอะ เนี่ยค่ะ หนึ่งถ้วย เขากำลังนั่งคิดว่า เอ๊ะ จะกลับมาหาคุณยังไงดี เห็นไหมมันมีเดทจบ แล้วคนคนนี้ถึงจะนิสัยเหมือนเด็ก ทั้งที่อายุก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ แต่เขาชอบทำการกระทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กๆ แต่จริงๆแล้วเขาอะรักคุณนะ เนี่ยเขาจะกลับมามันมีหนึ่งถ้วยมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มาเหมือนแบบมาปรับความเข้าใจอะ เนี่ยเหมือนเด็กคนนี้นั่งคิดนั่งนั่งเป่าลูกโป่งนั่งเล่นว่าจะทำยังไง บางครั้งเขาชอบทำอะไรแบบ ดูเหมือนไม่จริงจังอะนะ มันก็เลยทำให้คุณเบื่อใช่ไหมคะ เขาจะเอาความรักนะคะมามอบให้นะตอนนี้เขาเติบโตแล้วเป็น ผู้ชายที่ว่าจาก แบบ เริ่มเริ่มแบบ มีบรรลุนิติภาวะหมายถึงความนึกคิดนะคะ นะจะเอาความรักมามอบให้เนี่ย The Hierophant มีไพ่พระก็คือรอให้คุณให้อภัยนะหรือหรือเขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมในด้านความรักถ้าเขาไม่เคยให้ความยุติธรรมกับคุณนะแปดเหรียญเนี่ยเขาอยากสร้างความสัมพันธ์ต่อไปกับคุณนะเขาไม่สามารถตัดคุณออกจากใจได้นะคะ สี่เหรียญอยากเขายังหวงแหนในความรักครั้งนี้อยากกลับมามา ไปดินเนอร์รับประทานอาหารกับคุณนะคะ ไปสถานที่โรแมนติก ว้าว มีที่ทะเลเนี่ย เขาจะมา ให้ความผูกพันคุณเป็นความรักที่โรแมนติกถึงขั้นแต่งงานจดทะเบียนสมรสก็เลยก็ได้นะเนี่ยเพราะมันเป็นไพ่ เห็นไหมผู้หญิงคนนี้ ถือตาชั่งมีความยุติธรรมนะคะ ทาง Justice จะมีการมั่นหมายเนาะ หรือการถึงขั้นแต่งงานเลยก็ได้นะคะ โอ้โหไพ่ลงมาแรงมากค่ะขอโทษค่ะขอ ขอเก็บไพ่หล่น เนี่ย The Empress คุณเป็น The Empress ของเขานะคะ และไพ่ใบนี้ก็ออกมาเหมือนกันคือเขายัง ให้คนช่วยเหลือในด้านความสัมพันธ์แสดงว่าคนคนนี้เขาติดนิสัยที่ว่าอืมจะทำอะไรก็คือเหมือนสั่งอะให้คนช่วยให้คนทำแต่จริงๆแล้วอะเขาก็เป็น เขาเป็นเขารักคุณนะดูแล้วอะแต่มันเป็น บุคลิกลักษณะเขาไงคะที่ชอบให้คนอื่นช่วย เนี่ย สิบดาบ แต่มันไม่ได้ปักลงกับใครนะมันปักลงดินนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะไม่สบายก็ได้นะ อาจจะเครียดและคิดถึงคุณนะคะ สองถ้วย คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันค่ะ นะคะ เขาจะกลับมาหาคุณ เนี่ย เขา ส่องคุณเห็นไหมแสดงว่าตอนนี้คุณสองคนอยู่ห่างไกลกันแต่เขาไม่เคยปล่อยไม่เคยละคุณ จากสายตาเขานะ เขาก็ยังคอยส่องคุณทุกช่องทาง The Strength คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างรั้นนะคะแสดงว่าคุณเหนื่อยมากนะกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยกับคนคนนี้เหนื่อยนะคะแต่เขาจะ ดูแล้วเขายอมคุณนะ เขาจะกลับมา เป็นความรักที่แสนโรแมนติกเห็นตอนนี้เขากำลังคิดวางแผนการนะคะ ที่จะกลับเข้ามาหาคุณ แล้วไงต่อคะไพ่ กำลังนั่งคิดนั่งเครียดเลยว่าจะทำยังไงต่อกับความรักครั้งนี้นะ ทั้งที่ตัดคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะคะ The Chariot มีการเดินทางเนาะ เนี่ย เอาความรักมามอบให้คุณ ว้าว สิบถ้วย เป็นความรักที่โรแมนติกนะคะ อยู่ด้วยกันถึงตลอดชีวิตนะคะ เป็นคู่ที่สมพงษ์ดวงสมพงษ์กันนะคะ เขาจะกลับมามอบความรักที่แสนโรแมนติกให้คุณนะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ไพ่คู่ The Emperor เมื่อกี้ The Empress ใช่ไหมคะ ที่เราบอกมีไพ่ The Empress ขึ้นมาเห็นไหม แล้วก็ The Emperor ไพ่เป็นไพ่คู่นะคะ คุณสองคนเป็นคู่กันค่ะ เนี่ยค่ะ เขายังเก็บกอดความรักของคุณ เป็นความรักที่โรแมนติกเหมือนเขียนเอาไว้นิยายเหมือนนิยายเล่มเนี้ย เป็นนิยายรักนะคะ ที่ว่า ไม่สามารถที่ที่จะแบบลืมคุณได้อะเนาะ แสดงว่าคุณสองคนน่ะ อาจจะมีเหตุการณ์ ที่ทำให้เข้าใจกันผิดหรือกรณีใดๆก็แล้วแต่ทำให้ห่างหายกันไปห่างเหินกันไปนะคะ เขาจะบอกว่าเขายังรักคุณนะ เขาจะจะกลับมานะคะ นี่เราอ่านตามไพ่เนาะ ไพ่สื่อเนาะ แต่ถ้าคนโสด คุณก็จะได้พบรักนะคะ ที่แสนโรแมนติกเนาะ ได้พบคู่ของคุณนะคะ โอเค ไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่เราก็ขอให้คุณ ใช้ความคิดพิจารณาช้าๆนะคะ ถ้าคนโสดยังไม่เคยมีเป็นแฟนใครแบบจริงจังอ่ะ อาจจะติดต่อแค่คุยกัน ก็ดูๆกันไปเนาะ ให้เวลาเป็น ที่ตัดสินนะคะ อย่า อย่าเพิ่งแบบตัดสินใจอะไรเร็วเนาะ โอเค ไพ่ Angel มีอะไรจะแนะนำคะ ขอ Angel ช่วยแนะนำหน่อย แต่ถ้าคนกรณีที่ว่ามีมีปัญหากันไปดูแล้วมันมันไม่ได้จบนะ เพราะคุณสองคนเป็นแววเนื้อคู่กันอะ แล้วเป็นรักที่โรแมนติกด้วย ดูแล้วคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างโรแมนติกนะ แต่เป็นคนที่จะทำอะไร ยากหน่อยอะเหมือนตัดสินใจช้าทำอะไรช้าอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้คุณเบื่อใช่ไหม คุณเตรียมตัวพร้อมหรือยังคะ นางฟ้าบอก เตรียมตัวให้พร้อมนะ เขาจะกลับมาเยียวยาและกู้คืนสถานการณ์ที่ว่ามันเคยไม่ดีนะในการที่เคยมีกรณี มันจะผ่านไปได้นะคะ โอ้เป็นไพ่ที่สวยมาก โอเคเพื่อนไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาใดๆด้านความรักนะคะเราขอให้คุณ มีสตินะคะในการตัดสินใจแล้วมีสติในการใช้ชีวิตเนาะ แต่ถ้าคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณหรือคุณ ไม่เอาแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาเนาะ อย่าทุกข์อย่าเครียดอย่าเศร้านะคะยังไงเราเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเค ยังไงก็เขียนคอมเมนต์มาคุยกันนะคะขอให้เพื่อนมีความสุขนะคะสุขสมหวังในความรักหน้าที่การงานการเงินนะคะ รักนะคะบ๊ายบาย